เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของเจ้าหมูพุงย้วยที่ได้ช่วยชีวิตเจ้าของเอาไว้ด้วยการแกล้งตายอยู่บนถนนหรือเปล่าครับ เรื่องนี้มันเริ่มขึ้นในช่วงสายของวันหยุดสุดสัปดาห์ที่รัฐเพนซิลเวเนียประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ แจ็คและโจแอนออตแมนคู่สามีภรรยาแฟนที่เป็นเจ้าของหมูได้ตัดสินใจขับรถตู้พาครอบครัวออกมาเที่ยวด้วยความหวังจะเยียวยาความเศร้าโศกพอนายกรัฐมนตรีที่เลือกได้ไม่ยอมทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักทีอืมจะปีแล้วอุ๊บ เมื่อมาถึงจุดตั้งแคมป์แจ็คก็ไม่รอช้าครับที่จะทำสิ่งที่เขาชอบเพื่อคลายความเมื่อยล้านั่นก็คือการตกปลานั่นเองครับ แจ็คคว้าคันเบ็ดออกไปตกปลาโดยที่ไม่ได้ห่วงเลยว่าโจแอนภรรยาของเขาจะอยู่ยังไงแล้วก็ตามพล็อตเรื่องละครชีวิตจริงครับเรื่องร้ายๆมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่คนเดียวเสมอเธอเกิดอาการโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันครับ โจแอนล้มตัวลงนอนแทบมอดม้วยได้แต่ร้องตะโกนว่าแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยอยู่อย่างนั้นครับแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงโจแอนไปหรอกนะครับเพราะถึงแม้ว่าอีตาแจ็คจะไม่อยู่คุณปู่ไปนาย่าไปไหนหรือพูดสั้นๆว่าต่อให้ไม่มีใครอยู่ฮีโร่ลูลูจะอยู่กับโจแอนตลอดเวลาครับ ลูลูเป็นน้องหมูที่ฉลาดครับเมื่อน้องได้เห็นท่าไม่ดีว่าเจ้าของใกล้จะแย่แล้วน้องก็ได้สวมวิญญาณแมวแล้วพยายามที่จะมุดออกจากช่องประตูสัตว์เลี้ยงเพื่อไปขอความช่วยเหลือครับ ถึงจะดูทุเรศทุลักจนลูลูสุดน่ารักถลกเปิกบอกถลอกไปทั้งตัวแต่สุดท้ายลูลูก็ออกมาได้สำเร็จครับ โชคยังดีที่จุดตั้งแคมป์อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่มากนักเมื่อลูลูที่บาดเจ็บหนักออกมาได้น้องก็วิ่งไปนอนแกล้งตายอยู่ที่ถนนใหญ่ทันทีครับ เวลาผ่านไปกว่าสิบนาทีกว่าจะมีพลเมืองดีจอดรถลงมาช่วยด้วยความเต็มใจอันนี้จริงเมื่อคนขับลงมาจากรถเจ้าหมูก็กระโดดลุกขึ้นยืนตื่นจากการแสดงและได้วิ่งมุ่งหน้าอย่างเร็วแรงหายวับกลับเข้าไปในป่า ต้องชื่นชมพลเมืองดีที่ไม่ได้ระบุชื่อครับเพราะเขาไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ชายคนดีที่มีประโยชน์กว่าอีตาแจ็คเยอะเลยได้ตัดสินใจเดินตามเจ้าหมูบาดเจ็บเข้าไปในป่าข้างทางจนได้เห็นน้องหมูกำลังส่ายหางอันสั้นกิดิดอยู่หน้ารถแคมปิ้งคาร์คันหนึ่งครับ เขาตัดสินใจร้องตะโกนเข้าไปข้างในว่าหมูของคุณได้รับอาการบาดเจ็บหมูของคุณต้องการความช่วยเหลือพลเมืองดีพูดอย่างนี้อยู่หลายรอบครับจนสุดท้ายก็มีเสียงตอบออกมาว่าฉันเองก็เช่นกันค่ะช่วยเรียกรถพยาบาลให้ทีสุดท้ายแล้วโจแอนปลอดภัยและได้แต่งงานใหม่กับหนุ่มพลเมืองดีอันนี้หยอก แต่มันก็น่านะครับเพราะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึงตอนที่รถพยาบาลมารับโจแอนอีตาแจ็คผู้เป็นสามีเขายังมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของเจ้าปลาน้อยใหญ่อย่างเพลิดเพลินอยู่เลยครับ จากวีรกรรมการช่วยชีวิตเจ้าของที่เจ้าลูลูได้แสดงให้มนุษย์เห็นในครั้งนั้นทำให้เจ้าลูลูกลายเป็นน้องหมูที่ได้รับรางวัลด้านมนุษยธรรมจากองค์กรการป้องกันการทารุณกรรมสัตว์แห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ เอ เอส พี ซี เอ ด้วยนะครับ เรื่องราวของลูลู the Hero โด่งดังไปทั่วสหรัฐอเมริกาในช่วงข้ามคืนครับน้องได้ไปออกรายการโทรทัศน์ช่องดังหลายรายการและยังได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนคนสนิทของจอร์จคลูนี่ดาราฮอลลีวูดชื่อดังที่เลี้ยงหมูเหมือนกันอีกด้วยครับ ลูลูมีเหตุอันจำเป็นที่จะต้องเดินทางกับดาวหมูเพราะว่าวีซ่าบนดาวโลกของน้องหมดอายุซะแล้วครับ ระหว่างการเตรียมตัวและการเดินทางทุกอย่างราบรื่นดีครับน้องจากไปอย่างสงบในเช้าวันหนึ่งของปี สองพันสาม ครับน้องหมูจากดาวโลกไปแล้วแต่หลายคนยังจดจำน้องในฐานะฮีโร่หมูสาวพราวเสน่ห์เจ้าของบทบาทแกล้งตายที่ร้ายกาจไม่มีวันลืมครับ ต่อไปนี้เพื่อนๆจะว่าให้คนอื่นว่ามีสมองน้อยเหมือนหมูไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะเจ้าลูลู่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าหมูมันก็มีสมองครับแถมพวกมันยังฉลาดมากด้วยสวัสดีครับ